หลวงปู่มั่นภูริทัตโต พระอาจารย์ใหญ่แห่งกองทัพธรรมสายวัดป่า คงมีพุทธศาสนิกชนชาวไทยน้อยคนนักที่จะไม่รู้จักนามพระครูวินัยธรภูริทัตโต หรือหลวงปู่มั่นภูริทัตโต เนื่องจากถือกันว่าท่านคือพระบุพาจารย์แห่งพระวิปัสสนากรรมฐานในประเทศไทย อันเป็นผลมาจากความมุ่งมั่นศึกษาและปฏิบัติภาวนาอย่างจริงจังจนบรรลุถึงธรรม โดยท่านจะพำนักอยู่ตามป่าเขาเป็นที่มาของชื่อที่เรียกขานกันว่าพระฝ่ายอรัญญวาสี พระธุดงค์กรรมฐานหรือพระป่า จวบจนถึงปัจจุบันแม้ท่านได้ละสังขารไปนานกว่าหกทศวรรษแล้ว หากคำสอนเรื่องราวการธุดงค์ตามป่าเขาและการเผยแผ่พุทธศาสนายังสถานที่ต่างๆด้วยจริยวัตรปฏิปทาอันงดงามของหลวงปู่มั่น ก็ยังคงอยู่ในความทรงจำและสร้างศรัทธาในหมู่ชาวพุทธรุ่นแล้วรุ่นเล่าอย่างไม่เสื่อมคลาย ชีวิตปฐมวัยและจิตใจที่ใฝ่ธรรม ครั้งหนึ่งนานมาแล้วเด็กชายคนหนึ่งนามว่ามั่นแก่นแก้ว ได้ถือกำเนิดขึ้นในวันพฤหัสบดีเดือนยี่ปีมะแม่ตรงกับวันที่ ยี่สิบ มกราคม พศสองพันสี่ร้อยสิบสาม ณ บ้านคำบง ตำบลโขงเจียม อำเภอโขงเจียม จังหวัดอุบลราชธานี อันปัจจุบันคือบ้านคำบง ตำบลสงยาง อำเภอศรีเมืองใหม่ จังหวัดอุบลราชธานี เด็กน้อยเติบโตขึ้นด้วยความศรัทธาในพุทธศาสนาเป็นอย่างมาก นับตั้งแต่มีโอกาสบรรพชาเป็นสามเณรในสำนักวัดบ้านคำบง ตอนอายุ สิบห้า ปี ท่านได้ศึกษาพุทธศาสนาอย่างคร่ำเคร่งจริงจัง จนมีความเจริญก้าวหน้าในทางธรรมอย่างรวดเร็ว สามเณรมั่นมีความประพฤติเรียบร้อย เป็นที่ไว้เนื้อเชื่อใจของครูบาอาจารย์ แต่หลังจากบวชเรียนได้เพียงสองปี ก็ต้องลาสิกขาตามคำขอร้องของนายด้วงแก่นแก้ว ผู้เป็นพ่อที่อยากให้ลูกชายคนโตมาช่วยงานของครอบครัว ทว่าจิตใจของเด็กชายมั่นยังคงฝักใฝ่ในธรรมอยู่เสมอ ก็ประกอบกับยึดมั่นในคำกล่าวของผู้เป็นยายที่ว่า เจ้าต้องบวชให้ยาย เพราะยายก็ได้เลี้ยงเจ้ายากนัก เมื่อเจริญวัยขึ้น และน้องๆเริ่มโตพอจะช่วยแบ่งเบาภาระงานบ้านได้แล้ว นายมั่นในวัย ยี่สิบสอง ปี จึงสบโอกาสขอพ่อแม่กลับเข้าสู่ร่มกาสาวพัสดังที่ใจปรารถนา โดยอุปสมบทเป็นภิกษุในธรรมยุตินิกายเมื่อวันที่ สิบสอง มิถุนายน พศสองพันสี่ร้อยสามสิบหก และจำพรรษาอยู่ที่สำนักพระอาจารย์เสา กันตะสีโล หรือหลวงปู่เสา ณ วัดเลียบจังหวัดอุบลราชธานี โดยได้รับฉายาว่า ภูริทัตโต ซึ่งมีความหมายถึง ผู้ให้ปัญญา ผู้แจกจ่ายความฉลาด และฉายานี้ก็เป็นดั่งคำทำนายถึงสิ่งที่จะเกิดขึ้นบนเส้นทางธรรมที่ทอยาวของท่านในเวลาต่อมา จุดเริ่มต้นการถวายชีวิตเพื่อการหลุดพ้น ในแรกอุปสมบท ภิกษุมั่นได้เริ่มศึกษาข้อปฏิบัติเบื้องต้นเกี่ยวกับพระวินัย และข้อปฏิบัติอบรมจิตใจ คือ เดินจงกรม นั่งสมาธิ และสมาทานธุดงควัตรต่างๆ ภายใต้การดูแลของหลวงปู่เสา ซึ่งเห็นแววว่าลูกศิษย์ผู้นี้มีโอกาสจะบรรลุธรรมได้ ท่านจึงเปิดโอกาสให้ร่วมฝึกกรรมฐาน ทั้งยังให้ติดตามไปธุดงค์ตามที่ต่างๆด้วย สถานที่แรกที่ภิกษุหนุ่มติดตามจาริกไปกับพระอาจารย์คือ ภูหล่น จังหวัดอุบลราชธานี ซึ่งพระมั่นสามารถทำสมาธิได้ถูกต้องเป็นครั้งแรก ความปิติในครั้งนั้นทำให้พระลูกศิษย์ให้คำมั่นกับพระอาจารย์ว่า ตั้งแต่วันนี้ต่อไป ผมขอถวายชีวิตนี้ต่อพรหมจรรย์ ขอให้ครูบาอาจารย์เสาจงเป็นพยานด้วยเถิด และนั่นเป็นจุดเริ่มต้นแห่งตำนานการธุดงค์ของหลวงปู่มั่น ก่อนที่การจาริกแสวงธรรมอีกหลายครั้งจะเกิดขึ้นตามมาอย่างไม่ขาดสาย ตามรอยธุดงควัตร ในสมัยพุทธกาล ธุดงค์คือวัตรหรือแนวทางปฏิบัติ สิบสาม ข้อ ที่พระพุทธเจ้าทรงอนุญาตไว้ให้พระสงฆ์ที่ตั้งใจสมาทานความเพียรได้เลือกนำไปปฏิบัติตามความสมัครใจ เพื่อมุ่งกำจัดกิเลสและขัดเกลาจิตใจ แต่หลังจากนั้นความหมายของธุดงค์ได้เปลี่ยนแปลงไป โดยหมายถึงวัดของพระภิกษุที่แบกกลดออกป่าเพื่อฝึกปฏิบัติ ซึ่งกล่าวกันว่าการถือสันโดษเช่นนี้จะช่วยให้จิตพัฒนาได้อย่างรวดเร็ว แตกต่างจากการอยู่สถานที่เดิมเป็นเวลานานๆ ซึ่งจะทำให้ติดสถานที่และได้รับความสะดวกมากเกินพอดี เช่นเดียวกับการฝึกตนในช่วงแรกของพระมั่นที่แม้จะก้าวหน้าไปโดยลำดับ แต่ในที่สุดท่านก็ตระหนักว่ายังไปได้ไม่ไกลเท่าไหร่ ท่านจึงตัดสินใจออกธุดงค์ไปในป่าเพียงลำพัง ทั้งที่การเดินทางในสมัยนั้นนับว่าได้ยากลำบากมาก เพราะไม่มีการบุกเบิกเส้นทางหรือตัดถนนกันทั่วประเทศอย่างทุกวันนี้ แต่นั่นไม่ได้ทำให้จิตใจที่มุ่งมั่นเข้าถึงธรรมอันถ่องแท้ของพระมั่นย่อท้อลงเลย การธุดงค์ในเวลานั้นต้องเผชิญกับภัยอันตราย ทั้งจากคน สัตว์ป่าไปจนถึงโรคภัยไข้เจ็บต่างๆ นานาอย่างไม่อาจหลีกเลี่ยงได้ ส่วนในทางจิตใจก็ต้องต่อสู้กับกิเลส สิ่งเร้าความรู้สึกหรือเวทนาต่างๆที่เกิดขึ้นตลอดเวลา แต่พระมั่นก็ยังไม่หวั่นเกรงต่อสารพันอุปสรรคและสารพันเหตุการณ์ที่ต้องเผชิญ จนก่อเกิดเป็นประสบการณ์ทางธรรมอันล้ำค่า และกลายเป็นโอวาทธรรมสำหรับสั่งสอนลูกศิษย์ในเวลาต่อมาว่า บรรดานักปฏิบัติต้องให้เฉลียวฉลาดรู้เท่าทันโจร เมื่อรู้เท่าทันโจรแล้ว โจรย่อมไม่มีโอกาสลักสิ่งของไปได้ แม้ฉันใด ปฏิบัติให้มีสติและปัญญารักษาตน กิเลสก็มิอาจเข้าถึงได้ อย่างหนึ่งคือการธุดงค์เป็นการฝึกคนให้เป็นคนมีความอดทนทรหด มีจิตใจเข้มแข็งกล้าแกร่ง นอกจากนี้การธุดงค์ยังช่วยเปิดโอกาสให้ได้เรียนรู้จิตใจของผู้คน และได้สั่งสอนประชาชนที่พบปะอยู่ตามประเทศต่างๆด้วย อย่างไรก็ตามแม้ว่าการธุดงค์จะถือเป็นการฝึกตนที่สำคัญ แต่หลวงปู่มั่นก็ไม่ละเลยการศึกษาหาความรู้ด้านปริยัติ ท่านกล่าวว่า ปริยัติปฏิบัติปฏิเวทจะแยกกันไม่ได้ หนังเนื้อเอ็นกระดูกต้องอิงอาศัยกันอยู่ฉันใด ก็ดี ปริยัติปฏิบัติปฏิเวทก็อาศัยกันอยู่อย่างนั้น สัตธรรมสามอย่างนี้จะแยกกันไม่ได้เลย ด้วยเหตุนี้การฝึกตนของท่านจึงดำเนินไปตามสามหลักนี้อย่างเคร่งครัด ผ่านการบุกป่าฝ่าดงนับร้อยร้อยกิโลเมตร ออกธุดงค์ไปพำนักตามที่วิเวกต่างๆ โดยให้การสงเคราะห์ทางธรรมแก่ชาวบ้านที่พบปะตามรายทางที่ผ่านไปด้วย รวมถึงครั้งที่ท่านจาริกไปยังภาคเหนือ และได้สงเคราะห์สาธุชนในสถานที่ต่างๆ เป็นเวลานานถึง สิบเอ็ด ปี ตัวอย่างที่สื่อถึงความเมตตาอันสูงส่งของหลวงปู่มั่น อย่างชัดเจนคือคราวที่ท่านธุดงค์ไปยังจังหวัดเชียงใหม่ และมีโอกาสสอนธรรมะแก่ชาวเขา ตลอดเวลาหลายเดือนที่พำนักอยู่ที่นั่น ท่านพยายามถ่ายทอดธรรมะ จนกระทั่งทำให้ชาวเขาเหล่านั้นสนใจการปฏิบัติธรรมและภาวนาด้วยวิธีบริกรรมพุทโธได้ทั้งหมู่บ้าน การธุดงค์ครั้งนั้นเป็นจุดเริ่มต้นครั้งสำคัญที่ทำให้พุทธศาสนาเจริญงอกงามในหมู่ชาวเขาแถบนั้นล่วงมาจนถึงปัจจุบัน สุปันนิมิตในชีวิตใต้ร่มกาสาวพัสตร์ตลอดเส้นทางธรรม หลวงปู่มั่นภูริทัตโต ทุ่มเทชีวิตให้กับการบำเพ็ญธุดงควัตรไม่เว้นวาย จนส่งผลเป็นประสบการณ์ทางธรรมอันล้ำค่า ในขณะที่หลายครั้งก็เกิดเป็นเรื่องราวที่ยากจะอธิบายได้ เรื่องหนึ่งซึ่งได้รับการเล่าขานมายาวนานคือเรื่องราว ในระหว่างที่หลวงปู่มั่นได้เพียรปฏิบัติภาวนา จนมีความก้าวหน้าอย่างต่อเนื่อง กระทั่งเกิดสุปันนิมิตขึ้นประกาศ ครั้งนั้นท่านได้เดินทางจาริกจากนครราชสีมาเข้าป่าดงพญาเย็น เพื่อแสวงหาวิเวกไปเรื่อยๆ จนถึงบริเวณน้ำตกสาริกา จังหวัดนครนายก อันเป็นป่าทึบและมีสัตว์ป่าชุกชุม แต่ถึงแม้สภาพแวดล้อมจะดูไม่น่าไว้วางใจ ท่านก็ตัดสินใจเข้าไปบำเพ็ญภาวนาในถ้ำไผ่ขวาง ซึ่งมีต้นไม้ขึ้นปกคลุมหนาแน่น แม้ชาวบ้านจะทัดทานว่าเคยมีพระธุดงค์ไปมรณภาพในถ้ำที่มีบรรยากาศน่าพรึงกลัวแห่งนั้นมาถึงหกรูปแล้ว แต่หลวงปู่มั่นก็ยังยืนยันจะพำนักอยู่ที่นั่น โดยกล่าวกับชาวบ้านว่า ขอให้อาตมาเป็นองค์ที่เจ็ดก็แล้วกัน จากนั้นท่านก็จัดแจงสถานที่และเดินดูรอบๆบริเวณ พอตกค่ำฟ้ามืดสนิท ท่านก็เริ่มบำเพ็ญภาวนา นั่งสมาธิ โดยจิตเกิดความสงบตลอดคืน แต่แล้วในวันถัดมา หลังจากที่พระมั่นออกบิณฑบาตและฉันอาหาร ท่านก็เกิดอาการท้องร่วงอย่างสาหัส เมื่อสังเกตดูอุจจาระพบว่า อาหารที่ฉันเข้าไปยังอยู่ในสภาพเดิมคือไม่ย่อย จึงเข้าใจว่าพระรูปก่อนก่อนนั้นคงมรณภาพไปด้วยเหตุนี้ หลวงปู่มั่นจึงรำพึงกับตัวเองว่า เราก็เห็นจะตายแน่เหมือนพระเหล่านั้น กระนั้นด้วยความเด็ดเดี่ยวในธรรมและมุ่งมั่นไม่กลัวตาย ท่านจึงตั้งปณิธานแน่วแน่ว่า หากจะตายขอตายตรงนี้ ขอให้ร่างกายหล่นลงไปในเหวนี้ จะได้ไม่ต้องเป็นที่วุ่นวายเดือดร้อนแก่ใครๆ ถ้าไม่รู้แจ้งเห็นจริงก็จะไม่ลุกจากที่นั่งนี้เป็นอันขาด จากนั้นท่านใช้ธรรมโอสถรักษาอาการป่วยไข้เจียนตายด้วยการนั่งสมาธิ พิจารณาธรรมแยกธาตุขันธ์ เจริญอสุภกรรมฐาน ณบริเวณถ้ำแห่งนั้น ติดต่อกันเป็นเวลาสามวันสามคืน ขณะที่จิตของท่านดำเนินไปอย่างได้ผล ก็ปรากฏนิมิตเป็นลูกสุนัขกำลังกินนมแม่ ท่านพิจารณาใคร่ครวญดูว่า เหตุใดจึงมีนิมิตขึ้นมาได้ เพราะปกตินิมิตจะเกิดจากการปฏิบัติสมาธิในระดับที่ยังไม่เป็นวสี หรือยังไม่มีความชำนาญเท่านั้น เมื่อท่านกำหนดจิตพิจารณาจึงเกิดญาณรู้ว่า ลูกสุนัขตัวนั้นก็คือตัวท่านเอง ที่ในอดีตเคยเกิดเป็นสุนัขอยู่ตรงนี้มาหลายชาติด้วยกัน เมื่อท่านได้ทราบเป็นไปในอดีตชาติของตน ก็เกิดความสลดเป็นอย่างมาก ทั้งเกิดความสงสัยว่า ในเมื่อจิตของท่านยังคงเจิดจ้าอยู่ทำไมจึงไม่สามารถพิจารณาธรรมให้ยิ่งขึ้นได้ ท่านจึงนำสิ่งที่ได้พบมาพิจารณาธรรมในข้อที่ว่า กายทุกขังอริยสัจจัง เพื่อพยายามค้นความจริงว่าท่านเคยเกิดเป็นอะไรอีก จนกระทั่งพบความจริงว่า ในสมัยพระศาสนาของพระพุทธโคธรรม ตัวท่านเคยปรารถนาจะตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้า ซึ่งเป็นเหตุให้การพิจารณาธรรมนั้นพร่ามัว และต้องสั่งสมบาร